เอพศินควงสาวข้างกายบุ๊คณิชารีเภสัชกรสาวเปิดตัวครั้งแรก พร้อมไขข้อสงสัยคบกันหวังสร้างกระแสหรือเปล่านักแสดงมากความสามารถเอพศินที่วันนี้ควงสาวสวยข้างกายบุ๊คณิชารีเภสัชกรสาวนอกวงการมาเปิดตัวครั้งแรกพร้อมย้อนเล่าเหตุการณ์ทะเลาะกันกลางไลฟ์สด เพราะว่าปัญหาช่องว่างระหว่างวัยที่อายุห่างกันกว่า ยี่สิบสาม ปี งานนี้ยังไขข้อสงสัยอีกว่าทั้งคู่คบกันหวังสร้างกระแสรับงานเท่านั้นหรือเปล่า ผ่านทางรายการทั้งคู่เจอกันในรายการเกมโชว์หาคู่ตอนไปออกรายการที่เอยากมีแฟนจริงเหรอ เอเพิ่งประกาศตัวว่าจะเป็นโสดตลอดชีวิตรายการนั้นก็เอาอดีตภรรยาและลูกไปด้วยเอหลังจากเราเปลี่ยนสถานะได้ สองถึงสาม ปีมีการคบหากับเพื่อนๆก็มีปัญหามีคำถามเดิมมาตลอดว่า ตกลงสถานะเป็นยังไงยังอยู่ด้วยกันมันก็มีปัญหามาตลอดจนผมรู้สึกว่าผมอยู่เป็นโสดดีกว่าแล้วพอประกาศตัวปุ๊บไปคอมเมนต์ในเพจหนึ่งใช้ชีวิตโสดยังไงให้มีความสุขรายการก็ติดต่อมาตอนแรกปฏิเสธไปแต่เขาบอกว่าอยากให้ลูกชายไปด้วยแล้วถ้าคุณแตงกวาไปด้วยโอเคไหมผมลองถามดูปรากฏว่าแตงกวาไปคือครอบครัวอยากให้เรา move on อย่างมีความสุข ยัง support ทุกอย่างได้เหมือนเดิมเชื่อว่าเราสามารถทำได้ รายการนี้ไปเพราะหาคู่หรือไปเพราะเงินเอเพราะเงินครับได้มาก็ให้ลูกเพราะหลักๆผมให้ลูกเลือกเพราะลูกชอบสาวสวยเวลาสาวสวยบอกว่าทำอะไรเขาก็จะเชื่อบุ๊กใช่ค่ะแล้วสุดท้ายเป็นไปเป็นมายังไงถึงมานั่งตรงนี้ด้วยกัน เอผมว่ามันเป็นชะตาที่ลิขิตไว้คือน้องเขาไปขอพรกับสิ่งศักดิ์ที่หนึ่ง เขาเพิ่งโสดมาได้ระยะหนึ่งแล้วเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งทำอะไรด้วยตัวเองเป็นอินฟูด้วย บุ๊กขอพรสิบห้าข้อที่วัดแขกแล้วผู้ชายคนนี้มีครบสิบห้าข้อไหมบุ๊กครบค่ะเอเป็นเรื่องแปลกมากบางทีคำอธิษฐานดลใจให้เราเจอกันตรงนั้นก็ได้แล้วข้อสุดท้ายพิเศษมากๆเลย ซึ่งมันเป็นไปได้ยากบุ๊กขอให้สังคมรอบข้างยินดีกับการคบกันหรือว่าเรารู้จักกันในครั้งนี้เอก็คุยกันแต่ไม่ค่อยได้เจอกันเพราะน้องอยู่สัตหีบเป็นเภสัชตอนอยู่บนเวทีเขายังไม่ปิดไฟเขาเริ่มเข้าตาเราบ้างยัง เอเข้าตาตั้งแต่เขาบอกว่าเขาอยากเรียนรู้สายมูแต่เขาอาจจะพูดไปอย่างนั้นยืนหกเทป เทปสุดท้ายวันนั้นเขาไปครั้งแรกจริงๆคอยอที่เลือกคือน้องเลโก้ถูกไหมเอใช่ใช่ไปรายการนี้สมมุติคนที่มาคบกับผมเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาควรจะเข้ากับเลโก้ได้ผมบอกทีมงานว่าไม่เลือกได้ไหมอยากจะมาให้เกียรติรายการเฉยๆเขาบอกไม่ได้ต้องเลือกให้เลโก้เลือกจบรายการแลกไลน์กันเลยไหมบุ๊กพี่เอขอเป็น ไอ จี ค่ะเอก็ขอเข้าไปดูก่อนตอนเขาขอ ไอ จี เรารู้ประวัติเขาไหมบุ๊กไม่รู้ค่ะอายุห่างกันเท่าไหร่บุ๊กยี่สิบสามปีพอเขาขอ ไอ จี ทั้งคู่รู้สึกชอบไหมเพราะมันเป็นการมาอัดรายการที่ได้เงิน เอคุยกับน้องมันได้นิดเดียวแต่เขามี inspiration เขามีความหวังที่เข้าใจว่าพรหมลิขิตไหม มันไม่มีเหตุผลที่ทำไมต้องมารายการนี้ เงินแต่แบบว่ากินข้าวยังไม่พอเลย เขามาด้วยสปิริต ผมก็เหมือนกันทำไมต้องไปเพราะเป็นรายการเดียวที่ผมไม่คิดจะไปตลอดชีวิต เดทแรกไปที่ไหน เอ รายการถ่ายไปสักพักแล้ว แต่ยังไม่ on ก็อย่าแก้จอถ้าน้องมากรุงเทพ แล้วน้องเหมือนเป็น influ มารีวิวโรงแรม ก็ทักมาเคยพูดในรายการชอบกินหมูกระทะไหมก็ไปกินหมูกระทะ ปิ้งย่างแถวสีลม พอไปนั่งกินข้าวไปคุยด้วยจริงๆเขาเป็นคนยังไง บุ๊กโบราณโบราณหน่อย แต่ว่าโอเค คือเขายังไม่รู้เลยว่า story ไอ จี ลงยังไง แล้วตอนนั้นยังไม่สามารถลงได้ก็จะลงแบบ close friend ก็ต้องสอนกดสอนถ่าย เอ หนูไม่คิดเหรอว่าพี่อาจจะแกล้งทำเป็นไม่รู้ ตอนนั้นพี่ชอบน้องเขาไหม เอ ในรายการชอบบุคลิก เขาเป็นคนน่าจะไม่มีพิษภัย น่ารักแต่พอเจอตัวจริงแล้วรู้สึกอยากเจออีก อยากเจอบ่อยๆในระยะทางที่มันไกลเขาอยู่สัตหีบมันท้าทายมากที่แบบว่า ทำยังไงให้เราได้คุยกันมากกว่านี้ ทำยังไงเราถึงไว้วางใจกันได้ก็ค่อยๆคุยเลยเข้าไปสิงในไลฟ์ เข้าไปไลฟ์กันสองคนเลย เอ แรกๆผมเข้าไปทักก่อนนั่งดูแต่พอรายการ on ปุ๊บเลยลองไลฟ์ด้วยกันมันเลยเกิดกระแส ที่เรียกว่าด้อมแล้วด้อมคืออะไรคือผมเข้าใจเหมือนดูละครอยากเห็นพระเอกนางเอกคุยกันจิ้นกัน เวลาไลฟ์ด้วยกันมันไม่ใช่สคริปต์นะบางทีเราคิดถึงเราไม่เจอหน้าก็บอกกันตรงนั้นแล้วคน สี่ถึงห้าพัน คน เขาก็ได้รับพลังงานที่มีความสุขมันสะท้อนให้เรามีพลังบางวันเราก็ทะเลาะกันมีงอนกันอาจจะขาดการติดต่อไปพักหนึ่งหรือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของนิสัยใจคออายุห่างกันก็มีงอนงอนเงียบๆกันไปงอนแล้วไม่งอแล้วใครมาง้อคนแรกเอด้อมครับพี่เอน้องไลฟ์อยู่พี่เอน้องงอนเต็มเลยงอนอะไรไม่รู้แล้วทำไมด้อมรู้ว่าบุ๊กงอนบุ๊กก็ปกติมาด้วยกันเวลาใครถามออกพี่เอทำงานถ้างอนอย่างนี้เวลาถามหนูเห็นนะคะเวลาไลฟ์หนูก็จะไม่ตอบหรือบอกว่าไม่รู้เหมือนกันไปไหนเขาก็จะรู้แล้วเราไม่ตอบ เราสนิทกับพี่เอแบบนี้เพราะใจเราอยากสนิทกับพี่เอหรือเพราะเอาใจด้อม บุ๊กเราคุยกันก่อนที่จะมีด้อมสองคนนี้ทะเลาะกันเพราะความโบราณของพี่เอพี่เอไม่เข้าใจศัพท์วัยรุ่น บุ๊กล่าสุดมีคนมาคอมเมนต์เราเห็นด้วยกันถ้าชอบทำยังไงดีแบบจีบแล้วไม่ติดต้องทำยังไงก็แซวแซวเหมือนที่เราเห็นใน ติ๊กต็อก ไม่ชอบก็เตะตัดขาลากขึ้นรถเลยแล้วเขาก็งอนแล้วจะไปเตะตัดขาเขาทำไม ทำไมถึงต้องทำขนาดนั้นสุดท้ายต้องลงไลฟ์สดเพื่อเคลียร์เรื่องเตะตัดขาเอใช่ใช่เอได้เจอพ่อแม่บุ๊กแล้วแล้วพ่อบุ๊กอายุเท่าเอเลยเรียกพ่อว่าอะไร เอพ่อชื่อบอยเรียกว่าพี่บอยโชคดีที่คุณพ่อเกิดก่อนผมหลายเดือนด้วยความที่พ่ออายุเท่ากันเวลาเขาติเราเราฟังไหม เอฟังครับพอพี่เอไม่อยู่มีโอกาสได้คุยกับพ่อแม่ไหม บุ๊กคุยค่ะเขาให้หนูตัดสินใจทุกอย่างเลยค่ะเขาเชื่อมั่นว่าหนูไม่ทำให้ตัวเองมีปัญหากับสิ่งที่หนูเลือก สรุปสถานะตอนนี้เป็นแฟนกันหรือดูใจกันอยู่เอผมชอบเขาชอบตั้งแต่ตอนคุยกินหมูกระทะเพราะว่าเขาเป็นคนตรงๆมีวิธีคิดแบบผู้ใหญ่ การวางแผนชีวิตการควบคุมเรื่องการเงินทุกอย่างเป็นสิ่งที่เราไม่ทำแต่เขาคิดรอบคอบ เขาเข้าใจครอบครัวเราซึ่งไม่เคยเจอคนแบบนี้แล้วเขาค่อนข้างเป็นคนตั้งใจทำงานแล้วมีความเป็นเด็กอยู่ด้วยเป็นคนที่อยู่ในสเปคเราสมัยที่เราเป็นวัยรุ่นคำตอบคือเป็นแฟนหรือจิ้น เอ ไม่ต้องเป็นแฟนก็ได้แต่ผมก็รักเขาแล้วนะ เพราะเราอยากจะใช้เวลาเรียนรู้ให้เกียรติกันในระยะเวลาที่นานเหมือนกับคนสมัยก่อน บุ๊กเป็นแฟนกันแล้วหรือยัง บุ๊กตอนนี้ยังไม่ได้ใช้คำนั้นหนูอยากให้มั่นใจก่อนไม่อยากบอกว่าเราคบกันนะแล้วต้องมาเลิก อยากเรียนรู้กันไปอย่างนี้ก่อนถ้ามันใช่จริงๆเราก็จะบอกเราไม่ปิดกันอยู่แล้วค่ะ บุ๊กรักเขาไหม บุ๊กก็ดีค่ะสรุปมีกฎว่าดูใจกันหนึ่งปีใครเป็นคนตั้งกฎนี้ เอ ก็คุยกันครับสรุปว่าเราจะลองคบกันนานแค่ไหนกว่าที่เราจะวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ใช่เป็นแฟนแล้วจบเราก็จะมีทิศทางกันต่อไปว่าจะเป็นพ่อหรือเป็นลูกหรือว่าจะเป็นคู่ชีวิต